สวัสดีครับทุกๆท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสี ซึ่งบอนสีต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ เกิดจากการผสมระหว่างต้นแม่อุ้มฝักเป็นลูกไม้ ส่วนเกสรพ่อที่มาผสมกับแม่ลูกไม้เนี่ยเป็นหลวงตาเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นตัวอย่างที่ได้เห็นในเฟซไปดูเลย นี่นะครับ ต้นที่ผมไปเห็นในเฟซเนาะ ผมได้สั่งต้นนี้มาจากสวนพัฒวลีบอนสีอ่านี่คือ Facebook ของสวนพัฒวลีบอนสีนะครับ ผมได้สั่งมาแล้วหลายต้นเลยนะครับ ถือว่าสวนเนี้ยลูกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาถูกด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องพัสดุเนาะว่าเป็นยังไง นี่กล่องพัสดุ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเพิ่งได้รับวันนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ แกะกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา นะ ว้าว โอ้ขออนุญาตครับว้าวเสียงดังมาก <laughs> สวยมากๆเลยนะฮะดูจากในนี้นะฮะ เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้โห นึกว่าจะ ต้นเล็กๆที่ไหนได้มาดูนะครับ ก็ถือว่าโตพอสมควรเนาะ อยู่ในเฟซ ของสวนพัฒวลีอ่ะ ดูเหมือนต้นเล็กๆแต่ว่าพอมาเจอต้นจริงแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับลูกไม้ พ่อหลวงตาเมืองแม่อุ้มฝากเป็นลูกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพัฒนาการของน้องดูให้ดูเรื่อยๆเนาะ มันจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ